เราเตะปากแท้
อ้ายเทิดลาวสิเฮ็ดบ่อนมุงห้องน้ำนี่แหละ เจ้าไปก็ดี ซุมอ้ายก็
บ่
เว้าหยังกี้นี่ ข้อยก็ลืมฟังนำ เว้าไปได้ อ้ายเทิดจึงให้อีกแล้วนะ
ซอยเฮ็ด โฮมใกล้จะมาฮอดแล้ว
มีก็บ่สิอยู่แบบนี้บ่ กูดูดีอยู่แบบนี้บ่ กูไปเอาแล้ว
คันมีก็เฮ็ดคือบ่มีนะ ไปเสื่องลูกเสื่องเมียนะ บาปจังหน่อยนี่ เงินตัวนั้นแหละสิซื้อศพใส่นะ เงินที่เสื่องนั่นแหละ แต่ข้อยนะ เงินข้อยฝากไว้อยู่บ้าน 3 ล้านนะ ข้อยก็ยังอยู่หั่นแหละ ข้อยเอามาใส่กับบักแมนนะ ก็ยัง
สงสัยอ้ายเทิดเชื่องเงินบ่เดี๋ยวนี้อ้ายเทิด
ก็เงินลาวจุละเว้าใส่กูใส่ข้อยนะ
ผู้ใดสิมีเงินเชื่องไว้ ไว้แฮงเนาะคู่มื้อนี่
เงินปลูกมัน เงินเฮ็ดผู้ใหญ่
แม่น เราเว้า อ้ายเทิดว่าคนแบบนี้เพิ่นบ่ให้ติดหนี้เราก็ได้อยู่เนาะ บ่าวบอสเราไปอยู่เนาะ
ให้รถบ่
อย่าลืมเนาะ
โตเปิดภาพขึ้น อ้ายเทิดเกือไก่พี่น้องเอ้ย เราเอาหัวโป่งเกือไก่น้อยแล้ว
เอาบักแมนเขาก็จับ แม่นว่าคอยแจ้งจับเลยนะ เขาจับเองเขา
แต่ว่ามันใหญ่บ่ทันวิทย์ เพราะเกือไก่เกือปวกบ่อ้ายเทิดซ้ำนี่ มันใหญ่กว่ากินปวกแล้วนะมา
เพราะว่าเราเป็นบ้าอยู่
มีแนวเกลือมัน
เออ
ไปซื้อให้เราเลย ข้อยบ่ฮู้จักเลย ลาวพาข้อย
ก็แม่นมีปลาเนาะ เอาไปเกลือปลาเขาแล้วปวก
ลาวน่ะไปซื้อให้ข้อยสูบแรกๆ
เจ้าก็สูบอยู่บ่เด้
บ่
แดดก็แดดแท้แท้พี่น้อง ใกล้สิฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วเบิดฝนแล้วบาด
เขาน่ะเว้าให้ข้อยนะ เห็นบ่เขาแส่ลงเฟซนั่นแหละ เขาแส่
ไปมาไงกินปวกกันเนาะ
ไก่อะนะ มีสองตัวซำนี้บ่
ขายนั่นจังหน่อยผู้เว้าจังหน่อยนี่สิกล้อง ขายปากเป็น
มันจังไปไกลเนาะ
เจ้ายาเด้อ ตัวใดมันบ่ดีก็ได้เด้อ
ความหมาย แต่ว่าให้ คันเห็นคันจับได้ก็เอานะแม่ คันคือหมู่เว้า เฮาบ่เกี่ยวดอก ผัวเฮานะ เรื่องของลาวนะ แต่โตของข้อยนั้น
ให้เราลุกก่อนเด้อ เอาว่านะก็อย่าได้ให้ดี พากันหยุดกันเซาซะ ตัวใดมันบ่ดีก็ได้ มันบ่จบบ่งาม
เราเซาก็เซา เฮาก็บ่ฮู้นำลาว
บัดอยู่ต่อไปคือหามีลูกมีเต้านำกันอีกเด้ สิอยู่กันจั่งใดบัดนี้ ฮะ
เขาเลี้ยงใหญ่อยู่ดอกลูกเฮานะคะ
มันไหม้หม้อแล้วนะ อ้ายเทิด ช่วยจิรอดแล้วนะ
ที่ผ่านมาในลูกเฮานะ คนเฮายังเลี้ยงใหญ่นะ ที่ผ่านมา เห็นว่าก็สิบ่ใหญ่
ไม่ใช่น้ำลายใช่ปะ
มีแม่เนาะ
ข้อยไปหา
มันบ่คืออันหัวปวกอันโพนเด้
สี่เลี้ยงลูกข้อย พวกนั้นก็ยังเงิน
เดี๋ยวเคยมีบ่หัวปวกนี่ก็ได้
ใหญ่เนาะ
ก็ยังใหญ่ ข้อยกู้ลูกเขา
มันน้อยแฮงแฮะ
เอามาอัน
ไผสิบ่ฮู้เลยเขาพาไผ
ເກືອປາແຕ່ຊິມ່ວນເນາະ.
ຫົວດຽວນີ້ກະເກືອໄດ້ເປັນມື້.
ໄກ່ນະ ລືມປາ.
ປາ ເອົາມື້ລະຫົວເອົາ ເຊົ້າຫົວແລງຫົວກໍພໍແຫຼະ.
ເຫຼືອເຟືອລະຊ່ຳນັ້ນເນາະ ອີ່ມ. ເກືອຫຼາຍໆທ້ອງແຕກເດ້ ອັນປາດຸກພັນ.
ແລ້ວລາວຜູ້ໃຫຍ່ ລາວ ເປັນນາຍຕຳຫຼວດ ສຳລາວເປັນຜູ້ໃຫຍ່ເລີຍ ລາວ
ມັນຕາຍ.
ຜູ້ໃຫຍ່ໄວບໍ່?
ບໍ່ ມັນຕາຍເດ້.
ຕາຍບໍ່?
ເພາະວ່າເຄີຍລ້ຽງໃສ່ອ່າງ ຖ້າເຮົາໃຫ້ມັນກິນບໍ່ຢາກຈົນທ້ອງແຕກພຸ້ນເດ້. ປາດຸກພັນນະ ບໍ່ໄດ້ຄືອື່ນໆເດ້.
ນັ້ນແມ່ນອີ່ຫຼີ.
ແມ່ນບໍ່? ກິໂລ
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້.
ໂລຂະໜາດເນາະຊະ.
ແມ່ນຫຍັງ?
ປາດຸກພັນນະ ຫວານ ທ້ອງແຕກ.
ກິນຈົນທ້ອງແຕກພຸ້ນແຫຼະ ປາດຸກພັນ ບໍ່ໄດ້ຄືໝູ່ປານໃດເດ້.
ຊິເອົາບັກເທີດນີ້ຍັງຊິຈັບອີກ ມີແຕ່ຄົນຊິພາຕຳຫຼວດ
ຈັບຄືນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກໍມີແຕ່ເຂົາຊິຍົວະໃຫ້ໄອ້ເທີດນະຈັບຂ້ອຍວ່າຂ້ອຍເປັນບ້າ.
ສຸກບໍ່?
ມາເຫັນທີ່ມື້ນັ້ນມັນຢູ່ກໍຍັງຈັບຜູກມັດເມືອຮອດເຮືອນຮອດບ້ານຂ້ອຍ ແລ້ວກໍໄປຂາຍໜ້າວ່າຂ້ອຍເປັນບ້າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ເວົ້າຜູ້ນັ້ນເວົ້າຜູ້ນີ້ ແບບນັ້ນຄວາມໝາຍຂອງ ເຂົາຂາຍໜ້າຂ້ອຍນະ ເຂົາບໍ່ຢ້ານບາບ.
ນ້ຳມັນກໍ ນ້ຳ
ບໍ່ເຄັມດອກ.
ໃສ່ເກືອຫຼາຍເຄັມແນ່. ແມ່ນອີ່ຫຼີ.
ຝົນຕົກແລ້ວ
ບໍ່ໄດ້ເຄັມບໍ່? ອາຍຸບໍ່
ເລື່ອງເມືອຢາມ
ຄົນແຖວນີ້
ແມ່ນ ຢາມລູກຢາມເຕົ້າແລ້ວຈັ່ງວ່າກັນ.
ທາງທີມງານກໍມັນຍັງຍາກວຽກຫຼາຍຢ່າງເນາະ.
ຄັນເຮົາຢາກເມືອ ເຮົາຊິຍາກຫຍັງ ເງິນ 300,000 ເຮົາກໍເມືອຮອດແລ້ວ ຫາເງິນ 300,000 ເຮົາບໍ່ຮອດ
ກິໂລ.
ສຸກແລ້ວ.
ເມືອກໍວ່າທີມງານຢາກເມືອ
ບາງຄົນກໍວ່າຂ້ອຍນະເປັນ
ຖືກແຍ່ງແລ້ວບາດນີ້.
ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ກະລຳທີ່ກິໂລຂ້າງວັດກະ.
ສຸກແລ້ວບໍ່ນີ້?
ແຊບບໍ່?
ແຊບແຮງ.
ຄັກໆ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເປັນ ບໍ່ໄດ້ເປັນ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຢາກຄິດຢາກທຳລາຍໝູ່.
ແຊບບໍ່ ຂອງແຊບ. ມາເບິ່ງ
ໄຂ່ເດ້ເນາະ.
ໄຂ່ໃໝ່ ນີ້ແຫຼະ ແຊບບໍ່?
ແຊບເລີຍ. ນີ້ ໂຕໜຶ່ງເປັນສອງໂຕບັດນີ້.
ມັນເປັນສອງບໍ່?
ແມ່ນ.
ລັງໄຂ່ເນາະ ຍາມນີ້ຈັກໜ້ອຍແຮງກະເຕັກຄວາຍໜຶ່ງສອງສາມໂຕພຸ້ນໃດ ມັນໄຫຼໄປ
ມັນເລີ່ມຊ້ອນກັນເນາະ.
ມັນໄຫຼໄປໂຮມກັນເດ້.
ໃຫ້ຊີມສອງໂຕເດີ. ມັນເອົາບໍ່? ຊີມບໍ່? ເອົາຢູ່.
ແຊບອີ່ຫຼີ.
ແຊບບໍ່? ຂ້ອຍກິນແລ້ວວານນີ້ ເຈົ້າເຫັນບໍ່? ຂ້ອຍຖ່າຍຮູບໃຫ້ເບິ່ງ.
ມັນກໍແຊບແຫຼະ ຕົ້ມປາຄໍໃຫຍ່ພ້ອມ ຂົ້ວຈິລໍນຳ.
ຫອມເນາະ ກ້ອຍ.
ກ້ອຍຫຍັງນະ?
ກ້ອຍຂົ້ວແລ້ວລະກ້ອຍບໍ່?
ກ້ອຍດິບບໍ່ນີ້?
ຫາກະເພິ່ງໄດ້ຍິນເດ້ນີ້ເນາະ.
ອ້າຍຊິໄດ້
ເຈົ້າຊິມາເຂົ້າບໍ່?
ອ້າຍຊິໄດ້ກັບກ່ອນເດີ.
ພໍ່ລູກແພດ ເອົາກະຊາມມາໃຫ້ລາວ ລາວຊິມາເຂົ້າ.
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳເດີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ກັບກ່ອນ.
ອັນພວກເວົ້າດີກໍຄືຂ້ອຍນີ້ເວົ້າປາກແຮງ
ຢ່າດອກ ພວກເວົ້າດີອັນນັ້ນນະ.
ຕັນມາເຮັດຫຍັງນີ້? ຫ້ອຍຕິບເຂົ້າບໍ່?
ປະສານຍາ
ໂອ້
ຢ້ຳໄດ້ບາດນີ້ ຢ້ຳບ່າວຄຳໄພກັບບ່າວບອດກ່ອນ. ຊ່ອຍອ້າຍເທີດເຮັດຫຍັງອັນນີ້ໃຫ້ມັນແລ້ວເດີ ມື້ອື່ນຂ້ອຍຊື້ລາບງົວມາສູ່ກິນ.
ແມ່ນໆ ແດດອ່ອນພຸ້ນແຫຼະ ມັນ
ແລ້ວຢູ່ບໍ່?
ແລ້ວຢູ່ບໍ່?
ແລ້ວແຫຼະ ຊ່ຳນີ້ນະ.
ເນາະ.
ແມ່ນ ຕະລອງຫຼັງຄານ້ຳບາດານໄດ້.
ແລ້ວ ແລ້ວ ອັນ ວ່າໃດ?
ຊິຢູ່ນີ້ບໍ່ ອ້າຍບອດ? ເຈົ້ານະ
ຊິໃຫ້ລາວເຮັດອັນນີ້ໂຄ້ງ
ຊິໃຫ້ຂ້ອຍເຮັດຫຍັງ?
ນ້ຳບາດານຊ່ອຍບ່າວເທີດ.
ເຈົ້າຢ້ານຂ້ອຍບໍ່ຊື້ຈິລໍເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ແມ່ນ.
ວ່າໃດຊະ?
ໄມ້ບໍ່ພໍກໍ
ເພາະວ່າຊິພາອ້າຍເທີດໄປຂຸດຈິລໍ.
ໂອ້ ກໍໄປໂລດແຫຼະຊະ ຂ້ອຍກໍຊິໄປນຳ.
ໄປຂຸດຈິລໍຢູ່ພຸ້ນນະ.
ຢູ່
ໄກໄດ໋ ວິດວັດພຸ້ນ.
ແຮງກະເຕັກແລ້ວ ຂ້ອຍແຮງຂີ່ລົດໄປ.
ເອົາ ເຈົ້າຊິໄປຈອດໄວ້ໃນໃສລະລົດເຈົ້າ?
ນຳວັດມະຫາແມນນັ້ນເດ້.
ໂອ້ຍ ຢູ່ຫັ້ນເຂົາຂຸດຈົນໝຸ່ນໝີໝົດ.
ເອີ ຄັນວ່າເຈົ້າອັນຊິໄປ ຂ້ອຍກໍເມືອ ຊິຍາກພຽງ.
ຄັນເຈົ້າຊິຊື້ແລ້ວ ຂ້ອຍຊິຂາຍໃຫ້ເຈົ້າ ຄັນເຈົ້າບໍ່ຊື້ ຂ້ອຍກໍຊິເອົາໄວ້ຫັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍຊິເອົາໄວ້ຂາຍມື້ອື່ນ ຂ້ອຍຊິຂຸດໂຮມໄວ້.
ແມ່ນບໍ່?
ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ເງິນປານໃດດອກ ຫາກຄັນຂ້ອຍໄປໝົດຊອງແລ້ວ ຢ້ານໝາໄປລັກກິນ.
ໂອ້ ຢ້ານຄົນລັກ.
ພວກໝາຜູ້ຢາກເອົານະແບບນີ້ ເຂົາຢ້ານຂ້ອຍລວຍ ຫຼືວ່າເຂົາຢ້ານຂ້ອຍມີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຫຼືວ່າເຮັດຫຍັງ?
ອັນຂະໜາດເງິນຂ້ອຍເສຍ ຄັນຂ້ອຍລຳໄລແລ້ວເຂົາເຈັບໃຈນະ. ເງິນຂ້ອຍເສຍປີກາຍ.
ກໍລະເຈັບໃຈເລີຍ.
ຄັນວ່າຄືນບໍ່ເທີດ ບໍ່ເຫັນວ່າຄືນ. ກໍເງິນກໍເງິນອ້າຍເທີດ ເອີຍ ຂ້ອຍເອົາມາ 1,800.
1,800 1,800 ບາດນະບໍ່?
ແມ່ນ ໃບພັນໃບໜຶ່ງ. ແລ້ວກໍເງິນກີບນະ 600,000 ແລ້ວເຂົາ ປະວອນນັ້ນຈຳໂທລະສັບໃຫ້ຂ້ອຍ 500,000 ແລ້ວຂ້ອຍກໍນອນຫຼິ້ນໂທລະສັບ ສາກໂທລະສັບເຮືອນເຂົາເຈົ້າແຕວ ບໍ່ໄດ້ວ່າດອກວ່າເຂົາເອົາ ແຕ່ກະເປົາຂ້ອຍຢູ່ໆນະ ມັນເຫ່ຍລົງຕະຫຼາງ. ໂດຍ ປອງນະບັກໄກໆໜຶ່ງ ຈັກອັນນັ້ນນະ ຜູ້ໜຶ່ງເລີຍລົງໄປດຶງເອົາກະເປົາ ຂ້ອຍພາຕິດຫຼິ້ນໂທລະສັບ.
ເຈົ້າກໍຈື່
ບໍ່ແມ່ນວ່າຂ້ອຍຊິບໍ່ມີຄວາມຈຳກະຢ່າ ວ່າຂ້ອຍນະຫາເລື່ອງເຂົາກະຢ່າ ແຕ່ເງິນເສຍຢູ່ຫັ້ນ ບໍ່ມີໃຜຢູ່ ສີ່ຄົນຢູ່ຫັ້ນນະ ບໍ່ມີໃຜອອກ ແລະກໍບໍ່ມີໃຜເຂົ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຫາກເຂົາວ່າບໍ່ໄດ້ເອົາ ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ຢາກວຸ່ນວາຍນະ ເງິນສ່ຳນັ້ນໂຕບໍ່ຕາຍຫາໄດ້ຄະແນນໝູ່ນະ ຢ່າດູຖູກຂ້ອຍນະ ເທົ່ານັ້ນ.
ນ້ຳກັນນະ.
ຄັນກິນນ້ຳກໍລອງເບິ່ງ ຄັນວ່າທ້ອງຫຍື່ງໃຜມັນ.
ແມ່ນບໍ່?
ເອີ ຄັນວ່າ
ກິນນ້ຳມັນກ່ຽວກັນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ຄັນກິນນ້ຳໂບລານແລ້ວລະວັງ ຄັນກິນນ້ຳແຟັບ ຄືຂ້ອຍ ຄືພໍ່ຂ້ອຍກິນຢູ່ບ້ານນາທອງໃຕ້ ເຫັນບໍ່ ເຂົາຕາຍດັບຕາຍວາຍໝົດ ພວກຕາຍໃນຄຸກກໍມີນະ.
ນ້ຳສາບານນະບໍ່?
ນ້ຳສາບານນັ້ນແຫຼະ ວ່າສຸຂ້ອຍຂີ້ລັກ ນັ້ນຊາໝົດບາດ ສຸດທ້າຍພັດອີຕາຜູ້ມັກຫາເລື່ອງສຸຂ້ອຍຂີ້ລັກນັ້ນກໍຕາຍ ບໍ່ເປັນຫຍັງກໍຜູກຄໍຕາຍເອງນະ ແລະລູກນັ້ນກໍຕາຍຢູ່ເມືອງໄທນະ ບັກລຳໄພນັ້ນກໍຕາຍຢູ່ໃນຄຸກນະ ເຂົາໄປເອົານະ.
เขาบอกเขาสิเอาเมือก็บ่เห็นว่าเขาให้เอาเมือ ຄົນບາບແຫຼະນະ ຄົນບາບເຮັດກັບສຸຂ້ອຍແຫຼະ ເຫັນບໍ່?
มันแล้ว แล้วเຮົາກໍ
ພວກດຽວນີ້ຍັງເຫຼືອແຕ່ລູກຫຼານຜູ້ດຽວນະ ເປັນບ້າເປັນງວະຢູ່ ພໍ່ແມວນະ. ຫາກຂ້ອຍນະບໍ່ໄດ້ຮ້າຍເຂົາ ຂ້ອຍຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້ ຂ້ອຍເວົ້ານຳກັນກັບເຂົານະ ແຕ່ເຂົານະຈັກເຂົາຄິດແນວໃດກັບຂ້ອຍ ເຂົາຫຶນຫຼືວ່າແນວໃດກໍບໍ່ຈັກ ເຫັນວ່າທາງສຸຂ້ອຍຜິດກັນທາງບ້ານນອກທາງໃຕ້ ຫາກສຸຂ້ອຍເຫັນວ່າສຸຂ້ອຍເອົາ ລັກກໍມອງເອົາ ຈັ່ງເອົາ ຄັນວ່າເຄື່ອງຢູ່ເຄື່ອງກິນນີ້ ໄປປິດໂລດ ໝາກສີດາໜ່ວຍໜຶ່ງກັບໄມ້ ໝາກມ່ວງໜ່ວຍໜຶ່ງກັບໄມ້ ຄັນເປັນຂອງເຂົາ ເຂົາຢາກເຮັດຂ້ອຍນະ ມີແຕ່ສຸຂ້ອຍນະ ມີແຕ່ເຮືອນຫຼັງດຽວເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ແລະບັດນີ້ນະ ເຂົາຕາຍໝົດແຫຼະ ເຮືອນໂຕຫຼັງໜຶ່ງໂຕໃໝ່ໝູ່ເກັ່ງ ແລ້ວມັນຊິນຳຫາລູກຫາຫຼານອີກ ແລະເຂົາຊິໄປຖອນຄຳສາບານນະ ບໍ່ມີວ່າມັນຊິດີນະ ພໍ່ຂ້ອຍເປັນຄົນເຮັດ ຂ້ອຍແຮ່ງຊິບອກໃຫ້ພໍ່ຂ້ອຍເຮັດຈົນໝົດ ຄົນທີ່ຫາເລື່ອງກັບສຸຂ້ອຍ ແລ້ວກໍມັກດູຖູກສຸຂ້ອຍນະ.
ເອົາ ຈື່ຈຳໄດ້ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວໃບກໍໄດ້ ໃຜເຮັດກັບລາວ ໃຜດີກັບລາວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ອັນຜູ້ຊົ່ວເຮົາກໍເບິ່ງໄດ້ແຫຼະ ເບິ່ງໜ້າກໍອອກແຫຼະ ຜູ້ດີເຮົາກໍເບິ່ງໄດ້ແຫຼະ ບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາເດັກນ້ອຍ ແລະໜຶ່ງມາແລ້ວຄວາມຈຳຂ້ອຍ ຄວາມສະຕິຂ້ອຍນະບໍ່ມີດອກວ່າມັນຊິຫາຍໄປຄືລົມ.
ລາວຄວາມຈຳດີເນາະ.
ມີແຕ່ຊິເອົາແບບຄູ່ຕາບໍ່ເຫັນໄປເຮັດມາຫົວໃຈຂ້ອຍນະ ໃຫ້ຂ້ອຍຈຳ ໃຫ້ຂ້ອຍຫຼົງໆລືມໆ ຢ່າຄິດ ແຕ່ຄືວ່າຢ່າຄິດ ຄັນວ່າໄປເຮັດແບບນັ້ນ ພໍດີແຫຼະ ຜູ້ເຮັດນະຊິຕາຍກ່ອນ ຈັ່ງນັ້ນຂ້ອຍບໍ່ເຮັດກໍໄດ້ ຜູ້ຢາກລັງແກໝູ່ນະຊິຕາຍກ່ອນ.
ໃຜຄິດດີກໍໄດ້ດີແຮະ
ກໍຜູ້ໃດຄິດຊົ່ວທຳຊົ່ວກໍໄດ້ບາບ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງອ້າຍເທີດກ່ອນ.
ເຮົານັ້ນປາກນະ ເຮົາເວົ້າໂປດໆນະ ເວົ້າແລ້ວແລ້ວກໍແລ້ວ ເຮົາບໍ່ໄດ້ວ່າ
ຊິໄປຂຸດຈິລໍກັບເມຍບໍ່ ດຽວນີ້ ບໍ່ໄດ້ເຮັດອັນນີ້ໃຫ້ມັນແລ້ວບໍ່ ມື້ອື່ນລະໄປເຮັດວຽກໃໝ່ນະອ້າຍເທີດ.
ເຮັດກວດ
ຫຶ ເພາະວ່າເຮັດໂຕນີ້ກ່ອນ
ກາງ ພໍດີແລ້ວ
ເພາະວ່າໃຫ້ມັນແລ້ວເປັນວຽກເປັນວຽກໄປເດ້.
ເຈົ້າຊິໄປນຳຂ້ອຍບໍ່? ໄອ້ບອດ ເຈົ້າຊິຊື້ບໍ່?
ໂຢ ຊື້ແລ້ວ ຮະ?
ໄປເລີຍລະເຮົານະ. ເຈົ້າຢ່າໃຫ້ບັກເທີດໄອ້ເງິນນະ ຄັນຊື້ນະ.
ເອົາໃຫ້ເຈົ້າບໍ່? ໂຢ
ບໍ່ແມ່ນມັນໄປຂຸດ ເຮົາເປັນໄປຂຸດໄປໃຫ້ມັນ ມັນກໍໝົດແລ້ວ.
ຄັນຂ້ອຍບໍ່ຊື້ນີ້ ເຈົ້າຊິເຮັດແນວໃດ ເອົາໄປຂາຍບໍ່?
ຄັນຂ້ອຍຢາກໄດ້ເງິນນະ ຂ້ອຍກໍໄປຂາຍ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຢາກໄດ້ເງິນ ຂ້ອຍເອົາໄປຂາຍມື້ອື່ນ.
ມັນບໍ່ຕາຍບໍ່? ຂ້ອຍຢ້ານຈິລໍເຈົ້າຕາຍໄດ໋ ຂ້ອຍຈັ່ງຊື້ນະ.
ວ່າເຈົ້າຢາກຊື້
ເນາະ ອ້າຍເທີດ.
ສູບກໍພໍມີຢູ່ໃນຖົງ ຂາຍຈິລໍຫວານ.
ຍັງຢູ່ບໍ່ເງິນຂາຍຈິລໍວານນີ້ນະ?
ເງິນນີ້
ແມ່ນອີ່ຫຼີ.
ໃສ?
ໂອ້ ມີຮອດໃບ 5000 ຫຼາຍພັນໄດ໋.
ໃສ ໃສ?
ອ້າວ ກໍພໍຈຸບຢູ່ດອກຢາສູບນະ.
ໂອ້ຍ
ເຮົາພັດຊິຍັງ
<laughs> ເຈົ້າໃບ
ກໍຢາກຊື້ແລ້ວເຮົາບໍ່ໃຫ້ຈ່າຍນຳບັກເທີດ.
ແມ່ນຜູ້ຊາຍກໍເອີ້ນເສຍໃບ ແມ່ນຜູ້ຍິງກໍເຈ້ໃບ ອັນນີ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ເປັນເຈ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ລວຍ.
ອ້າວ ມີເງິນເຕັມຖົງເນາະ.
ອ້າວ
ເງິນ ຄັນວ່າຊື້ນີ້ ໃຫ້ຈ່າຍນຳຜູ້ຂຸດລາວອະ ເງິນນະ.
ໂຢ ຂ້ອຍກໍບໍ່ກ້າທັງມວນແລ້ວ ອັນ ຄັນພາກັນຊິຊື້ຈິລໍລະຖຽງກັນເລື່ອງເງິນນະ.
ຈ່າຍນຳເຮົາໄດ້ ເຮົາຈ່າຍເຮົາບໍ່ເອົານະ.
ເຮົາຢືນຢັນບໍ່ເອົາ
ຈິລໍເນາະ.
ໂອ້
ລາວຊິຂໍນຳເມຍອີກເທື່ອໜຶ່ງ ແຕ່ໃຫ້ຈ່າຍນຳເມຍກ່ອນລາວວ່າ.
ຕ້ອງ ຕ້ອງໃຫ້ເມຍອະນຸຍາດວ່າ ເງິນກ່ອນ.
ບັນ ບໍ່
ຄັນເງິນຂຸດຫ້ອງນ້ຳນະແມ່ນເນາະ ອ້າຍເທີດ.
ເງິນຂຸດຫ້ອງນ້ຳລາວຊິເອົາຜູ້ດຽວກໍເລື່ອງຂອງລາວ ລາວຊິມາໃຫ້ອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງເຂົາກໍເລື່ອງຂອງລາວ. ແລ້ວລາວເຮັດເຕົາດິນ ເຕົາຖ່ານນີ້ຫຍັງກໍບໍ່ເຫັນເງິນນະ ຄັນໄປຄົນດຽວນະ.
ເອົາ
ເສຍໝົດນະ. ຖ້າຂ້ອຍຈັບໄດ້ກໍຢ່າເຂົາ ຢ່າລາວ ໃຫ້ລາວໄປຝາກໄວ້. ຄັນເພິ່ນໃສ່ຫູຂ້ອຍ ລາວກໍເວົ້າເລີຍວ່າຊິໄປຝາກໄວ້ນຳຄົນອື່ນເຂົາ ຄັນມີເງິນໄປຕັດອ້ອຍຊ່ວງນັ້ນກໍຊິໄປໄວ້ນຳຄົນອື່ນເຂົາ. ລາວເມຍກໍມີຜູ້ໃຫ້ເອົາ.
70,000 ບໍ່ຈິລໍນະ?
75.
ເຈົ້າບໍ່ລົດບໍ່ 5,000 ນະ?
70 ກໍເອົາ.
70 ກໍເອົາ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ວ່າຢາກໄດ້ລາຄາດອກ ຜູ້ໃດກໍຂາຍ ຄົນເຄີຍຢູ່ເຄີຍກິນນຳກັນ.
ໂອ້
ເຮົາບໍ່ໄດ້ຄິດດອກວ່າຄືໝູ່.
ບໍ່ລົດດອກ ຂ້ອຍຊິຕື່ມໃຫ້ອີກ 5,000 ຄັນເຈົ້າອັນ ເປັນ 80 ເລີຍ.
ເອົາ
ຄັນເຈົ້າເອົາເງິນໄວ້ໃຊ້ຂອງມັນມີປະໂຫຍດນະ.
ເອົາ ແລ້ວຂ້ອຍຊິໄປຊື້ຫຍັງ? ໃຫ້ຂ້ອຍໄປຊື້ຫຍັງ? ໃຫ້ຂ້ອຍໄປຊື້ຢາມ້າ ບໍ່ມີຜູ້ຂາຍໃຫ້ຂ້ອຍ.
ຄູ່ມື້ນີ້ໄດ໋.
ແມ່ນ.
ໂອ້ ເຈົ້າພໍ່ ດີແຮງຄູ່ມື້ນີ້ ເຈົ້າໃບພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ດີເນາະ
ຄັນວ່າມີຜູ້ຂາຍໃຫ້ຂ້ອຍນະ ຄັນວ່າຂ້ອຍຢາກເຮັດນະ ຄັນວ່າຄົນອື່ນເຂົານະ ກໍມີເຂົາໄປຊື້ນະ.
ຂ້ອຍຊິໃຫ້ 80,000 ເລີຍຊະ.
ແຕ່ວ່າຄັນຂ້ອຍນະບໍ່ມີ ເຂົາວ່າ.
ຕອນແລງກໍໃສ່ຖົງໃຫ້ຂ້ອຍເດີ.
ແລ້ວກໍເຂົາຢ້ານຂ້ອຍອີກ ບັດນີ້ຂ້ອຍໄປໃນ ໄປຫາຂຸດຈິຫຼອກຈິຫຼອກ ເຂົາກໍໄປຫາຊອມເບິ່ງ ຢ້ານຂ້ອຍໄປຫາເວົ້າໄປຊະ ຂ້ອຍພັດເດັກນ້ອຍ ສະບາຍຈົນໝອຍ.
ເອົາແລ້ວ
ບໍ່ແມ່ນແນວນັ້ນ ຈົນງອກຊິດອກ.
ບໍ່ ຄົນອື່ນເຂົານະ ເຂົາບໍ່ເຊື່ອ ຢ້ານຂ້ອຍຫັກຫຼັງເຂົາ ຫຼືວ່າແນວໃດ ຄົນທີ່ຜ່ານມາ ທີ່ຂ້ອຍເຄີຍຢູ່ເຄີຍກິນນຳກັນກັບເຂົານະ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອ້າຍເທີດກັບເມຍ ຄືພັດທະນາແທ້ອ້າຍເທີດເມຍເຈົ້າຄູ່ມື້ນີ້.
ບໍ່ແມ່ນວ່າຂ້ອຍປະກາດ ໃຫ້ເຂົາເຂົ້າໃຈຂ້ອຍແດ່.
ລາວຊວນບ່າວເທີດໄປຂຸດຈິຫຼໍ່ນຳດຽວນີ້ຫະ.
ລາວໄປຢ່າລາວ ລາວເງິນລາວມີແລ້ວເດ້ ແຕ່ວ່າເງິນລາວປູກມັນຢູ່ທີ່ນ້ຳອ້ອຍ ປີກາຍປີຊືນນີ້ກໍຢູ່ຫັ້ນ ລາວຝາກໄວ້.
ຫາລາຍໄດ້ເສີມເນາະ.
ລາວບໍ່ມີລາວກໍໄປເອົາເຮີ້ຍ ຂ້ອຍນະບໍ່ມີ ພໍ່ແມ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີ ຜົວຂ້ອຍກໍຕາຍແຫຼະ.
อ้ายเทิด
เราเตะปากแท้
อ้ายเทิดเราสิเฮ็ดบ่อนมุงห้องน้ำนี่แหละ เจ้าไปก็ดี ซุมอ้ายก็
บ่
เว้าหยังกินนี่ก็ลืมฟังนำ เว้าไปได้ อ้ายเทิดจึงให้อีกแล้วนะ
ซอยเฮ็ด โฮมใกล้จะมาฮอดแล้ว
มีก็บ่สิอยู่แบบนี้บ่ กูดูดีอยู่แบบนี้บ่ กูไปเอาแล้ว
คันมีก็เฮ็ดคือบ่มีนะ ไปเสื่องลูกเสื่องเมียนะบาปจังหน่อยนี่ เงินตัวนั้นแหละสิซื้อศพใส่นะ เงินที่เสื่องนั่นแหละ แต่ข้อยนะ เงินข้อยฝากไว้อยู่บ้าน 3 ล้านนะ ข้อยก็ยังอยู่หั่นแหละ ข้อยเอามาใส่กับบังแมนนะก็ยัง
สงสัยอ้ายเทิดเชื่องเงินบ่เดี๋ยวนี้อ้ายเทิด
ก็เงินลาวจุลเว้าใส่กูใส่ข้อยนะ
ผู้ใดสิมีเงินเชื่องไว้
เงินปลูกมัน เงินเฮ็ดเวียกนำเขานะ
อย่าไปคิดแนวนั้น
เขาให้หักลาวนะบ่เอาเอง ลาวหวังดีทางนั้น ลาวเชื่อทางนั้นก็มี
มันบ่มี ผู้ใดสิมีเงินแล้วมาทุกข์เนาะ
เออ คันลาวบ่มีหยัง ลาวไปเอาอยู่พุ้นนั้นได้ บ่มียาสูบไปเอาได้ บ่มีเงินก็ไปขอได้หั้นนะ
ก็ได้อยู่เป็นบางครั้งบางคราว
ก็แนวพี่น้องเขา พ่อแม่เขา และเขาบ่ได้เข้าข้างเขาดอก
ช่างว่าถ้าบาทน้อยๆเถิด
คนบ่เต็มคือเจ้า มันก็ขอบ่ได้แหละ ไปไสก็ได้ เซ็นเขายังบ่ให้เซ็น
ไว้เซ็นก็ย่า
เขายังบ่ใส่เขา
มีแต่ให้ติดหนี้บ่ เขาเจ้าบ่ให้เซ็นให้ติดหนี้เอา
ติดหนี้เขายังบ่อยากให้ติดนะ
มีแต่ให้จ่ายสดบ่
เขายังบ่ใส่
ที่
ให้กินข้าวเขาว่า
ไปกินข้าว กินข้าว
เขาเอาหลายมาให้ เขาเจ็บเขาปวดย้อน
เขาปวดสมองนี่
สบายให้หนักอีกแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ที่ผ่านมามึงเฮ็ดกับกูได้เท่าใด
ห้องเรามากินข้าว
ข้างเลย กูบ่ได้จะว่า
เราน้อยใจไว้แฮงเนาะคู่มื้อนี่
แม่น เราเว้า อ้ายเทิดว่าคนแบบนี้เพิ่นบ่ให้ติดหนี้เราก็ได้อยู่เนาะ บ่าวบอสเราไปอยู่เนาะ
ให้รถบ่
ย่านลืมดอก
โอ้ย เราแฮงจักติดหนี้เท่านั้นเท่านี้พัน เราแฮงจักให้ฮู้
เห็นบ่ วันใดฉันทางข้อยเคยไปนะ ไปบอก ฉันจักสี่ แบบนั้นแบบนี้ ไปเว้าใส่เขา ความพัวข้อยนั้น เราเฮ็ดให้เส้นทางข้อยแคบ
เราให้เลยบ่
มากินข้าวแล้วไปขุดจิหล่อปลาแล้วสบาย
ว่าข้อยน่ะบ่ดี สุดท้ายคันผัวข้อยปะ ลองเบิ่งดูผัวนี่ ข้อยเมือบ้านข้อยนี่ คันบ่ถืกมากะโลกหมด บ่ถืกแล้วกำมือนะมากะโลกโลด
เจ้านะ
แม่มากินข้าว
อ่อยเอาให้เธอ
มากินข้าวอะไรกับ ไปขุดจิหล่อปลา อ้ายเทิดโลด คันเราเว้าเนี่ยนะ ให้เราเฮ็ด
ให้เราเฮ็ด
ข้อยก็สิเก็บ ข้อยก็เมือแหละ
บ่อนมุงน้ำบาดาลผู้เดียวเรา
เจ้าเราไปขุดจิหล่อเธออยู่เนาะ
แม่น ไปขุดจิหล่อมาขายเฮา
ตีนบัดนี้บ่ได้มากวนมือเลย คันมา คันไปเมือ ບໍ່ໄດ້ວ່າກຳປັ້ນສັດ ຍັງບໍ່ມີທາງລົມຫາຍໃຈບາດດຽວບາດດຽວໂລດ. ຫາກຂ້ອຍນະບໍ່ໄດ້ຢາກອວດເກັ່ງຄືໝູ່ນະ ໝົດບ້ານນາທອງໃຜດັງແລ້ວພໍ່ບົວທອງແລ້ວວ່າ ແລ້ວຜູ້ໄປຖິ້ມພໍ່ບົວທອງລະໃຜລະ ອີໂຕນີ້ແຫຼະ.
ເປັນໄດ້ແນວໄຟເນາະ ສະໝ້ອຍເລີຍນີ້ໄດ້.
ຄັນເຮັດກັບຂ້ອຍນະ ຕົບໜ້າຕົບຫຼັງຢູ່.
ໂຍວ່າບໍ່ຮູ້ເລື່ອງເນາະ.
ຂະໜາດແມ່ກູທີ່ລ້ຽງກູມາ ລາວຍັງບໍ່ເຄີຍຕົບຫຼັງກູເດີ ຊິບອກໃຫ້.
ວ່າດອກ.
ເຂົານະໄປຮອດຊິໄດ້ແຫຼະ ເພິ່ນຍັງຢູ່ອະນຸບານຢູ່.
ຊິໄປ
ເພິ່ນນັ້ນເພິ່ນຍັງວ່າອັນ ເພິ່ນຮຽນຈົບຢູ່.
ມຶງຢ່າຊໍ ຢ່າໃຫ້ກູຂຶ້ນ.
ຈະຕັດສາຍນັ້ນມັນລະຕໍ່ໃໝ່ບໍ່ອ້າຍເທີດ?
ເຈົ້າຍັງຮຽນອະນຸບານຢູ່ເຈົ້ານະ ເຂົານະຮອດ ມ.4 ມ.5 ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ພໍຂຶ້ນຫ້ອງໄດ້ແລ້ວ.
ອັນນີ້ສະໝອງນະ ຂ້ອຍໄປທາງໃດ ມຶງໄດ້ເຮືອນ ພີ່ນ້ອງຂ້ອຍໄປນະ ໄປ
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບລົງສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ່ອຍໃຫ້ເທີດກິນເຂົ້າກິນນ້ຳສາກ່ອນບາດນີ້. ແດດອ່ອນຈັກໜ້ອຍ ຊິພາກັນເລັ່ງເຮັດອັນຫ້ອງມຸງອັນນີ້ຖ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົ້າ ຄລິບນີ້ກໍຂໍອວຍພອນໃຫ້ FC ທຸກຄົນຢູ່ດີມີແຮງເດີພີ່ນ້ອງເດີ.